เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาเรียบร้อยเอาบาธบอมมาหนึ่งอัน นี้เป็นบาธบอมที่เราได้มาจากโรงแรมสเปซพัทยานะครับเราได้มาสี่ลูก <laughs> เอามาเล่นเอามาเล่นที่บ้านต่อ
ใส่น้ำก่อนเนาะ
ขนาดพลาสติกหุ้มอยู่ยังได้
อ่า
บีมเขาอยากเล่นน้ำเขาไปบอกแม่
อ่ะใส่น้ำก่อน
แล้วถังมา ใส่เลยนะ
ใส่แล้ว ใส่ปั๊บฟองออกเลยอะโอ้โหฟองดีมาก อุ้ยกลิ่นหอมโอ้นี่ขนาดยังละลายไม่หมดฟองเพียบเลยอะ เริ่มเอ่อเริ่มเอาโฟมไปละเลงหน้าตัวเองแล้ว เอาครับตอนนี้หาบาธบอมไม่เจอครับหลุดมือ หายไปแล้ว เอามือคว้านๆสิ อ้าว
ที่แม่ใส่มาแม่ยังเห็นเลย
อ้าว งานงอกเลยละลายไปหมดแล้วมั้ง
ยังไม่ไง
เอาโอ้ ลดไปครึ่งเดียว ยังลูกใหญ่อยู่เลยอะ เอา <laughs> ฟองหก
นี่ไง
เจอแล้ววะไหน
ดูดิ
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวหลุดมือ เหลือลูกกระจิ๋วหลิว
โอ้ ละลายแบบ
ใช่
ใช้นานเหมือนกันเนาะ
โหกว่าจะละลายช้ามากพอแล้วบีเดี๋ยวเดี๋ยวโฟมมันล้น น้ำเยอะแล้วน้ำเยอะแล้วต้องไม่ปิดน้ำต้องไม่ปิดน้ำ
ดู
อ่าไหนบอกไม่เล่นไง อ๋อระวังล้ม
เห็นฟองแล้วแบบว่า
สงสัยร้อนสงสัยร้อน
เห็นโฟมโฟมแล้วอยากเล่น
แหม แม่บีตอนแรกบอกไม่เล่นอ๋อลืมไป วันที่ไปสเปซพัทยาแม่บีไม่ได้ลงไปแช่อ่างกับบีมครับป๋าลงไป
เขาแช่อ่างสบาย
<laughs> ป๋าลงไปแช่หอมเลย
สปาสปาสปาผิว กลัวบีมเหงาไม่มีเพื่อนเล่น ฟองนุ่มละมุนเลยอ่ะ
<laughs>
ขออ่างจากกุชชี่ตั้งสักอันหนึ่งนอกบ้านเลย นะบีม
ทำอะไรแกล้งแม่
เอาไปสร้างตรงนั้นก็ได้นะบีม
เอาเอาฟองฟองฟองใส่หัวแม่แล้ว <laughs> ฟองเยอะจริงอ่ะ โอ้ เออเติมคิ้วให้แม่ด้วยเติมคิ้ว
ครับผม
<laughs> สระผมเหรอ <laughs> มีความสุขแช่น้ำเย็นสบาย
บีมบอกสปา
สปาหูทำยังไงสปาหู อย่าบอกว่าฟองไปไว้ตรงหูนะโหป๋าเคยแล้ววันนั้นที่อยู่โรงแรมอะไม่ได้ยินเลยแหละ
มันจะมีเสียงดังแบบว่า
หูหูอื้อวิงวิงอะ
ไม่วิ่งมันจะมีเสียงโฟมโฟมดัง
เออ
เขาบอกสปาหู
อ๋อ เอ เอส เอ็ม อาร์
ใช่บีมบอก
สปาหัว
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนผมเลยอะ เหมือนผมขาวอะ
ปัดน้ำออกไป
แบกน้ำแบกน้ำไว้ล้าง โอ้ยเบาๆ เอาจะล้างเหรอ ตอนนี้ฟองเริ่มหายครับเราต้องทำการตีฟอง
เครื่องตีฟอง
ระวังบีมอย่าเอาหัวไปใกล้ นี่แม่บีจะทำการตีฟองครับ เดี๋ยวโดนหัวเดี๋ยวโดนหัว
ให้เอาหมวกเขามาทำ
เออ อย่าเอาหัวไป
เขาเห็นน้ำมันกระจายตรงนี้เขาจะล้างหน้า
เออน้ำมันไม่มีฟองเดี๋ยวโดนโดนหัวดูนะเรื่อง
สงครามฟอง
สงครามฟองยังไง
ไอ้ใครฟองอยู่ที่ตัวเยอะที่สุดคนนั้นแพ้
<laughs>
ไม่ต้องเอาฟองไม่ต้องเอาฟองมาแปะหัวก็ได้นะแปะตัวก็ได้
อ๋อฟองอยู่ที่ตัวใครเยอะสุดคนนั้นแพ้ใช่ไหม มา อ้าวฟองหาย ห้ามล้มต้องห้ามล้ม ต้องห้ามล้มไม่งั้นฟองหาย อ้าวหายอีกแล้ว
ไม่มี ไม่มีโฟมเลย
<laughs> ดูดิ ฟองจะติดใครเยอะอ่าอ่า
มาที่แม่ก่อน นี่
<laughs>
นี่
เต็มเต็ม
ใครใครจะได้ใครชนะ
แม่